พี่ไม่ได้ไป ไม่ว่า
ไกลมาก ทำไมมาบุญคลอง
นั่น
ไม่ใช่โซนมันอ่ะต้องไปมาเมืองทอง
บอกเรือเด็ก
หรือไม่ก็ไปที่ฟอร์จูน
แต่ที่ลูกกูฝู
จูนไหน
แม่งโคตรสวยแต่เราแม่งหมดไงแล้วแม่งเบลอร์ไม่รู้จะเล่นมุกที่อะไรกับมันนะแม่งโคตรน่ารักเลยที่ลูกกูฝูเนี่ยถ้าจะลิกไปแล้วแม่ง
กูเนี่ย
แล้วแม่งแต่งชุดเนี่ยนะแม่งโคตรเอ็กซ์เลย
ไอ้นี่มันออกมานานแล้วนะ
พี่สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี แม่ทำไมรถมันเหยียบเนี่ยไม่ได้ขับไปไหนเลย
อ่านข่าวเลยไหมให้อ่านข่าว
แต่แต่ข้อเสียข้อเดียวคือแม่งไม่อาบน้ำแต่แม่งโดนเพราะว่าแม่งเป็นกลิ่น
ผมไปฟอร์จูนนะ
เฮ้ยเราไม่ไม่อาบ
เราแม่งก็ไม่อาบแม่งเหม็นสาบ
ไม่ทันหรอก ไอ้มันเรียกอาบน้ำมาผมดูอะหน้าแม่งเป็นรอยผ้าห่มอ่ะมาผมบอกให้ไม่ได้อาบน้ำมาเด็กมันอายไม่บอก
นี่เพิ่ง
ไปเซ็นทรัลไม่ได้บอก
ไล่ปั้มมัน
อยู่ไปหาใจเลย
เพราะว่า
ไม่มี
กลัวซ่อมนี่มาเบียร์เหรอ อยู่ใกล้ไม่ได้ มาเบียร์เหรอ?